สวัสดีเด้อพี่น้อง FC สู่กูสู่คนผู้ติดตาม สุดดาวโจรสุดลาวประตูชัยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สมหวังกันอยู่หรอกเนาะ เขาหลายอยู่กันเล่า เล่าเอก ก็มี เขาหลายรอบอยู่ตัวละพี่น้อง มีแตกสำบ่ มีหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามสี่ เขาสี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง สามสี่เขาหารอบทุกพี่น้อง เขาหารอบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิเบิ่งวันที่ หากระเบิ่งของวันที่สี่ก่อนย้อนหลังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาอยู่ไสแน่ เพื่อพี่น้องสิได้ติดตาม ดาวโจรสตาร์วันที่4 กุมภาพันธ์ 2567 จับคู่ 86 14 40 วิ่ง 86กลมเด่น 86 ล่อง 40 เข้า8เข้า6พี่น้อง เข้า8เข้า4เข้า8เข้า4ก็ได้82กับ64กับ64ลาวประตูชัย75 75 12 67วิ่ง75กลมเด่น75ล่อง12เข้า12จอบพี่น้องแตกตรงๆ12 13นำได้สองลูดพี่น้อง แตกเจาะแตกลูดพี่น้อง ลาวสันติภาพ จับคู่5ไอ้97 67 54วิ่ง97กำเล่น97ล่อง54เข้า9เข้า5เข้า4พี่น้อง ได้สองลูดได้5ได้65 94ประชาชนลาว จับคู่90 70 90 79 70วิ่ง90กลมเด่น90ล่อง70เข้า0นะพี่น้องได้04ลาวเอกตา จับคู่ จับคู่ ลาวเอกตาจับคู่ ลาวเอกตาจับคู่61 69 68วิ่ง61กบเล่น61ล่อง68ลุดพี่น้องลุด วันนี้ก็ไปต่อวันที่ 5 กุมภาเนาะพี่น้องเนาะไปต่อเลย ปู่ก็เฝ้ามีรายการสิไปอยู่ เฝ้านำพี่นำน้องนั่นล่ะอยากให้น้องนี่พี่น้องได้เห็น ปู่ก็สิไป งานของปู่อยู่ ดาวโจรสตาร์จับคู่ 23 23 9 93 38 38 วิ่ง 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 2 2 3 2 3วิ่ง 3ตัว 8 2 3 8 2 3 3 3 8 3 3 8 3 3 8 8 2 3วิ่ง 2 3กลมเด่นเน้นเจ้าลูก 2 3ร่อง 3 8ลาวประตูชัย ประตู ชัย ลาวประตูชัย จับคู่ 3 4 3 4 4 9 4 9 3 1วิ่ง วิ่ง 3 4 3 4 วิ่ง สามตัว 1 3 4 1 3 4 3 3 1 3 3 1 1 3 4 3 4 วิ่ง กลมเด่นเน้นเจาะรูด 3 4 รอง 3 1 ลาวสันติภาพ ประตูชัย สันติภาพ ประตูชัย แล้วก็ลาวสันติภาพ ลาวสันติ สันติภาพ จับคู่ 78 43 43 67 วิ่ง วิ่ง 78 78 วิ่ง สามตัว 678 8 867 867 วิ่ง 78 กลมเด่นเน้นจอรถ 78 ร่อง 67 ประชาชนลาว ประชาชนลาว สันติกับประชาชนลาวเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ 67 67 43 เลขตัวเดียวกันมับเลย มาตัวเดียวกันพร้อม 43 78 วิ่ง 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 67 สามตัว 867 เป็นตัวเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา 867 678 เพราะแต่สิมีเนี่ยมากนำกันหมดทั้งสามตัวสองตัว จับออกมาแล้ว แตกสองตัวเดียวกันเฮ้ยบ่ วิ่ง 67 กลมเด่น 67 ร่อง 78 มาตัวเดียวกันเลย สลับให้เลยพี่น้อง 78 67 แล้วสลับให้กันเลย สลับตัววิ่งตัวกลมให้กันเลย มาแบบนั้นเด้ ให้สลับเอา ลาวเอ็กต้า เอ็กตาจับคู่ 45 45 01 01 51 51 วิ่ง วิ่ง 45 45 วิ่งสามตัว 145 1 บ่แม่นเด้ 91 9 แม่ 9 พี่น้อง 9 บ่เอา บ่เอา 9 4 5 4 5 1 ชิดกันแน่จังน้อยเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ฮู้จักอยู่เนาะ ได้ขีดตัวหนึ่งไปแล้วมันก็เลยนั่น 451 945 วิ่ง 4 วิ่ง 5 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 45 รอง 5 กับ 1 ปู่ขุน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ผ่านไปแล้วก็เดินดีอยู่พี่น้อง มีแตกนำ แตกอยู่ลาวประตูชัยเลย 12 ตรงๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้ของวันที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ ของมื้ออื่น วันที่ 5 กุมภา 2567 ลาวตนสตาร์ จับคู่ 23 93 38 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 38 สามตัว 823 338 ลาวประตูชัย 34 49 31 วิ่ง 34 กบเด่น 34 รอง 31 สามตัว 134 331 ลาวสันติภาพ 78 43 67 วิ่ง 78 กบเด่น 78 รอง 67 สามตัว 678 867 ประชาชนลาว 67 3 43 78 วิ่ง 67 กบเด่น 67 รอง 78 สามตัว 867 678 ตัวเดียวกันพี่น้อง สลับทางกันซื่อๆ เด้อ สลับหัวสลับท้ายกันซื่อๆ ลาวเอ็กต้า 45 01 51 วิ่ง 45 กบเด่น 45 รอง 51 สามตัว 945 41 451 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปพิจารณาเบิ่ง มักกะจัด ขัดกะผ่าน พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานกันทุกผู้ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ กันเด้อ ให้เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่พุ้นละพี่น้อง ชุดต่อไป สวัสดี